และนี่คือ ห้า เรื่องฟุตบอลที่คนรักฟุตบอลไม่ควรพลาดเพราะว่าผมจัดหนักจัดเต็มมีทั้งเรื่องของตลาดซื้อขายต่างๆมีทั้งสถานการณ์ต่างๆแชมป์ยูโรป้าที่ฝั่งโรม่าโคตรจะเดือดเหตุการณ์ห้าอย่างนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมไปสรุปให้คุณฟังจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งแชมป์ยูโรป้าคือเซบีย่าแต่ฝั่งหมาป่าโรม่ากูโคตรจะเดือดโอ้โหอะโอเคแสดงความยินดีกับฝั่งของเซบีย่ากันก่อนนะครับพวกคุณคือแชมป์ยูโรป้าสมัยที่เจ็ดโอ้โหนี่มึง King of ยูโรป้าไปแล้วล่ะครับแต่โอเครายละเอียด detail ของเกมนี้มันอยู่ที่ผู้ตัดสินอันโทนีเทเลอร์ครับกับอ่า action ของแฟนบอลโรม่าโจเซ่มูรินโญ่เองก็ตามแต่นะครับคือแอนโทนีเทเลอร์เอาตรงๆตัดสินห่วยแตกครับตัดสินอัปยศนะครับจังหวะที่ฝั่งของอ่าเฟอร์นันโดใช่ไหมนะครับควรจะแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษควรจะเป็นจุดโทษก็ไม่ได้นะครับจังหวะของลามิล่าควรจะเป็นเหลืองสองโดนใบแดงก็ไม่ได้จังหวะนะครับที่ฝั่งของโรม่านะครับไปทำอ่าพุ่งล้มนะครับโดนใบเหลืองแต่กลับกันฝั่งเซบีย่าทำเหมือนกันแต่ไม่โดนอะไรนะครับคือตัดสินแย่เอาไว้ง่ายนะครับจนโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยนะครับเดือดมากๆเลยนะครับตามไปด่าหลังจบเกมวันนั้นนะฮะตามไปด่าทีมงานแล้วก็ผู้ตัดสินนะครับที่ลงจอดรถด่าว่าฟวยอ่ะจริงๆมันคือคอควายฟวยไอ้พวกอัปยศนะครับแล้วก็ด่าว่ายินดีด้วยนะกับแชมป์ของพวกมึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดือดแล้วก็ด่ายาวเป็นนาทีเลยสำหรับมูรินโญ่แล้วหลังจากเกมวันนั้นนะครับจบไปมูรินโญ่ด่าเสร็จสรรพที่โรงจอดรถนะครับแอนโทนีเทเลอร์พร้อมครอบครัวลูกและเมียเขาก็จะกลับสนามบินนะครับจะกลับอังกฤษก็ต้องใช้เครื่องบินใช่ไหมฮะแต่กลับกลายเป็นว่าแฟนบอลโรม่านับร้อยไปดักคอยแอนโทนีเทเลอร์โอ้โห งานงอกงามไส้แล้วครับคราวนี้คือตอนแรกเนี่ยก็ตะโกนด่ากันก่อนเว้ยแล้วก็มุงกันอยู่รอบๆเว้ยด่ายับเลยทำไปทำมาแอนโทนีเทเลอร์เริ่มโดนกระชากเริ่มโดนสาดน้ำมีทุ่มเก้าอี้คราวนี้เจ้าหน้าที่บอกมึงไปอยู่มึงเข้าเครื่องบินไปก่อนเลยมึงไปอยู่ที่ปลอดภัยด่วนๆเลยงั้นมึงอาจจะโดนกระทืบได้โอ้โหโหเรียกได้ว่าแอนโทนีเทเลอร์นายจะจำเหตุการณ์นี้ไม่ลืมแน่นอนครับคุณคิดยังไงกับแอนโทนีเทเลอร์ก็เมนมาบอกกันหน่อยนะฮะ ข้อที่สองดิวเมสันเมาท์ที่ตกลงเงื่อนไขกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนตัวนะครับได้เรียบร้อยแล้วล่ะครับโอ้โหเด็กผีคืนก่อนต้องบอกว่าเฮลั่นสนั่นจอกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่ามีข่าว breaking news นะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยนะครับก็ตกลงสัญญาเงื่อนไขส่วนตัวกับกับเมสันเมาท์ได้เรียบร้อยแล้วซึ่งจริงไหมจริงนะครับแต่ปัญหามันอาจจะมีนิดนึงซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับมันอยู่ที่ว่า ค่าตัวที่จะตกลงกับเชลซีเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับฝั่งเชลซีอยากได้อยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์แมนยูไนเต็ดอยากจ่ายเพียงแค่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ gap ว่าง สามสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวเชียวแต่ทีมที่เป็นต่อคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าสัญญาของเมสันเมาท์กับเชลซีเหลือเพียงแค่ สิบสอง เดือนหรือแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นเพราะนั้นอำนาจในการเจรจาต่อรองนะครับจะไปอยู่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อยู่ฝั่งของเชลซีอ่ะอ่าแมนยูไนเต็ดโอกาสได้เมาท์สูงมากจ้ะ ข้อที่สามลีโอเนลเมสซี่จะออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมง Here we go โอ้โหจริงๆโรมาโน่ก็รายงานด้วยนะครับแต่คนที่มันเชื่อถือได้มากกว่าโรมาโน่ก็คือผู้จัดการทีมของปารีสแซงต์แชร์กแมงเองนะครับคริสตอฟ กาลเตเย่ออกมายืนยันแล้วว่าลีโอเนลเมสซี่ในเกมวันเสาร์นี้ที่จะเจอกับแกรมองฟุตนะครับวันเสาร์นะครับจะเป็นเกมสุดท้ายของเมสซี่ที่ปาร์คเดแปงครับปิดฉากสองปีที่ลีกน้ำหอมลีกเอิงฝรั่งเศสเรียบร้อยนะครับซึ่งเส้นทางต่อไปนะครับตอนนี้ข่าวหนักมากกับบาร์เซโลนาแต่เงื่อนไขในการกลับบาร์เซโลนามีสามอย่างเมสซี่ จากเมสซี่นะครับขอบาร์เซโลนาเงื่อนไขเนี่ยมีอยู่สามอย่างอย่างแรกผมให้เวลาคุณแค่สิบวันในการไปเจรจาต่างๆไปการในการไปแก้ไขเรื่องต่างๆว่าผมจะได้กลับบาร์เซโลนาเมสซี่ให้เวลาบาร์ซ่าสิบวันแล้วเมสซี่ข้อที่สองนะครับเมสซี่ขอเบอร์สิบคืนหาเด็กบาซ่าให้หรือเปล่าและข้อสุดท้ายครับเมสซี่ขอค่าเหนื่อยยี่สิบห้าล้านยูโรต่อปีหรือตีเป็นเงินยูโรอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์โดยประมาณซึ่งถือว่าโคตรจะถูกเพราะว่าเทียบกับโรนัลโดโรนัลโดได้อยู่สามล้านแปดเมสซี่ได้อยู่ สี่แสนแปด โอ้โหแม่งต่างกันเกือบสิบเท่านะครับต่อส่วนการไปอินเตอร์ไมอามี่หรือไปลีกซาอุอัลฮิลาลนะครับข่าวยังเงียบอยู่นะครับแต่ว่าก็ติดตามนะครับไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารายงานทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะจ๊ะ ข้อที่สี่มาเตโอโควาซิชตอนนี้คุยกับแมนซิตี้อยู่นะฮะโอ้โหแมนซิตี้มึงไม่คิดจะมีข่าวหน่อยเหรอล่าสุดแล้วครับมาเตโอโควาซิชแล้วครับได้คุยเจรจาสัญญาส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังไม่เสร็จนะแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆและฝั่งเชลซีก็ยืนยันว่าปล่อยได้หากได้ราคาที่พวกเขาต้องการและถูกอกถูกใจแล้วครับแสดงว่านะครับก็มีโอกาสเหมือนกันที่อิลคายกุนโดกันจะออกหรือไม่ออกก็เป็นไปได้เพราะโอโควาซิชเล่นได้ทั้งกองกลางเบอร์หกและเบอร์แปดซึ่งมีประโยชน์มากกับการที่จะเปลี่ยนแปลงแผนอะไรสักอย่างของเป๊ปกวาร์ดิโอลาชายที่เปลี่ยนแปลงแม่งทุกอย่างโอ้โหก็คอยนะครับเด็กซิตี้อยากได้ไหมโควาซิชเม้นมา และสุดท้ายล่าสุดครับจากนิตยสารฟอร์บเลยครับนี่คือสิบทีมที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งทำการสำรวจมาเลยนะครับอันดับที่สิบครับอาร์เซนอลอันดับที่เก้าท็อตแนมฮอสเปอร์แปดเชลซีเจ็ดปารีสแซงต์แชร์กแมงหกบาเยิร์นมิวนิชห้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สี่ลิเวอร์พูลสามบาร์เซโลนาสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหนึ่งยังคงเป็นเรอัลมาดริดนี่คือทีมที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกโอ้คุณนะครับเชียร์ทีมไหนก็เมนมาบอกกันหน่อยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ